หลังจากที่ผมได้ทำการลงเรื่องที่มันแบบว่าอีหยังวะมากๆ ในการที่เราไม่สามารถเล่น Roblox วันที่ 9 ได้เนี่ย ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคลายเครียดกันดีกว่าครับ เรามาดูเรื่องตลกกันดีกว่ากับยูทูบเบอร์คนหนึ่งครับที่ถูกประณามว่าเป็นบุคคลที่ toxic ชาวบ้านเขาไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นประชากรคนธรรมดา ไปจนถึงยูทูบเบอร์ระดับ 1 ล้าน sub กันมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Lisa Gaming นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยกรีกเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ร่วมกับ Lisa Gaming ครับผมใช่ครับได้ยินไม่ผิดหรอก แล้วถึงขั้นเดิมพันกันขั้นที่ว่าถ้าลิซ่าแพ้การ challenge นี้ลิซ่าเกมมิ่งต้องออกจาก Roblox Community กันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันเลยนะครับ และนี่คือหน้า channel ของ Lisa Gaming นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไทม์ไลน์ของทางฝั่งลิซ่ากันก่อนเลยนะลิซ่าเนี่ยได้ทำการอัพคลิปวิดีโอตัวหนึ่งมานะครับ เป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า I was kidnapped by kreekcraft ก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าฉันถูกลักพาตัวโดย kreekcraft นั่นเอง ซึ่งแค่ทุกคนดูแค่ชื่อคลิปวิดีโอตรงนี้ทุกคนลองคิดดูดีๆสิว่ามันแบบมันอหย่างวะมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ Lisa Gaming ไม่เคยได้เปิดหน้าลงในช่องของตัวเองเลย แล้วอยู่ดีๆ มาอัพคลิปว่าเฮ้ยกูโดนลักพาตัวโดยยูทูบเบอร์คนนี้ what the fuck <laughs> นี่โดยคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูกันเลย
This is CNN breaking news.
ก็คืออารมณ์ประมาณว่า เนี่ยออกข่าวไว้เอ้ยลิซ่าเกมมิ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่ทุกคนหลายคนอาจจะรู้จักกันได้หายตัวไปเป็นเวลา 1 ปี อย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่องลิซ่าเกมมิ่งเนี่ยไม่ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอมาเป็นปีเลยนะครับคุณผู้ชม นี่โดยในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาก็ได้อ้างพูดขึ้นมานะครับว่าเขาเสียเวลาเป็นปีเลยขอบคุณมากเหลือเกิน kreekcraft นี่มันคือสิ่งที่ฉันน่ะได้ประสบและพบเจอมาว่ามันไม่มีใครควรที่จะได้รับอะไรแบบนี้เลย ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่ศัตรูที่แบบแย่ที่สุดสำหรับฉันคืออารมณ์ประมาณว่าเหมือนกำลังจะบ่นว่าเอ้ยใน kreekcraft แม่งแบบทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ขักขังหน่วงเหนียวโอ้โหสุดจะเหลือเชื่อจริงๆซึ่งความจริงนั้นก็คือเชื่อฉันนะว่าฉันโอเคแล้วในตอนนี้ฉันนะถูกลักพาตัวถูกทรมานโอ้โหสารพัดอย่างร้อยแปดพันเก้าบอกว่าถูกขังอยู่ในชั้นใต้ดินของบ้าน kreekcraft เป็นเวลาเป็นปีไม่มีไฟไม่รู้จะพูดอะไรได้เลยจ้า <laughs> จ้าเนี่ยเมื่อตอนช่วงประมาณปี 2021 เนี่ยฉันกับ kreekcraft เนี่ยคือ kreekcraft ได้เชิญฉันเข้าไปในบ้านของเขาแล้วเพื่อที่จะไปทำวิดีโอ collab กับเขาแบบ what the fuck <laughs> what the fuck อะไรวะเนี่ยเมื่อตอนที่ฉันถึงบ้านของเขานะเขาได้ทำการกักขังฉันและสิ่งต่อไปที่ทำนั่นก็คือล็อกห้อง basement ของเขานั่นเองและจากนั้นนะเขาก็ผลักฉันลงไปเป็นเวลาเป็นปีก่อนที่ฉันจะสามารถหนีออกมาได้โอ้โห <laughs> โอ้โหเป็นปีเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วเขาก็ไปเอารูปอะไรจากไหนมาก็ไม่รู้ ตั้งแต่ 8 July 2021 นะ บอกว่าช่วยด้วยฉันนะอยู่ที่บ้านของไอที่ฉันอยู่ที่ basement ของ kreekcraft ฉันถูกลักพาตัวเป็นรูปที่เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าถ่ายจากโปรแกรม Snapchat อะนะ เพราะว่าไอตัว Snapchat อะเวลาเราสามารถใส่เทคอะมันจะทำการทำ background ข้างหลังเป็นแบบแถบยาวเลยนะสำหรับใครที่เคยเล่น Snapchat ก็จะเข้าใจ เนี่ยช่วยฉันด้วยนะเขาวันนั้นล็อกฉันอยู่ใน basement เขาไม่อยากจะให้ฉันออกไป เขาพยายามที่จะขู่ฆ่าฉันช่วยด้วย ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไงต่อดี <laughs> อะไรของมึง <laughs> นี่มีการแบบว่า โอ้โห นี่หยิบทิชชู่มาร้องไห้ mental breakdown โอ้โห มีการอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดใครที่แบบเล่นวิดีโออะไรหรือว่าเล่นอะไรพวกแบบในโซเชียลนะเวลาเข้าพิมพ์ดอกจันหน้าดอกจันหลัง หรือไม่ก็พิมพ์แบบอารมณ์ประมาณจุดข้างหน้าเงี้ยมันจะเหมือนเป็นการ roleplay เนาะซึ่ง <laughs> เป็นมุมมองคนนอกก็คงแบบ what the fuck อะไรของมึงอย่างเงี้ย และมีการทำแฮชแท็กด้วยนะว่าแบบ take down kreekcraft อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอ้โห หลังคลิปก็โปรโมท แล้วนี่ท้ายคลิป โอ้โหวลีนี้สุดยอดมาก ผมบอกเลยคุณผู้ชมได้ยินแล้วคงแบบ <laughs> จ้านี่เขาบอกว่าเออ นี่เกมของฉันเข้ามาเล่นกันได้นะ แล้วท้ายคลิปเขาบอกว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้าในชีวิตจริง โอ้ bro คำนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ bro คือแบบไม่เข้าใจทำไมไม่ว่าจะอะไรก็ตามทำไมคุณต้องมาที่โรคซึมเศร้ากันทุกครั้งเลย และหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ย kreekcraft ก็ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับผมเป็นคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า Goodbye Lisa Gaming Roblox นั่นเองนะครับ ก็คือ kreekcraft เนี่ยได้ออกมา response นะเนาะในสิ่งที่ตัวลิซ่าเขาได้ทำการทำคลิปวิดีโอแล้วก็จัดเหมือนกับว่าเหมือนทางเจ้าตัวของ kreek เนี่ยได้ทักไปหา Lisa Gaming เลยเพราะว่าในท้ายคลิปวิดีโอตัวที่แล้วเนี่ย Lisa Gaming ได้ทำการทิ้ง Discord Server ของเขาเอาไว้นั่นเอง แล้ว kreek เนี่ยก็เข้าไปเหมือนติดต่อคุยกับ Lisa Gaming นะครับ นี่เลยนี่เหมือนกับว่าเออเนี่ยเขาถึงบอกเนี่ยว่าเออเนี่ย Hi so when are we doing it ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนน่าจะเคยมีคุยกันก่อนนะว่าเออเมื่อไหร่เราจะทำมันสักทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าเหมือนเป็นการคุยแบบคุยเพื่อนัดว่าเออจะถ่ายคลิปวันไหนอะไรยังไงกันนะครับจนถึงว่าวันนี้เนี่ยวันที่ 29 October หรือตุลาคมนั่นเองนะโดยเขาเน่ะได้ทำการ challenge กันในการเล่นทั้งหมด 3 เกมนั่นเองนะเดี๋ยวเกมแรกเนี่ยจะเริ่มที่ Tower of Hell นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการกระโดดเพื่อขึ้นไปพิชิตจุดเส้นชัยนั่นเองนะแต่ว่าในเกมแรกเนี่ย kreekcraft เนี่ยก็ได้ทำการแพ้ไปนะเพราะ kreekcraft เองนั้นไม่ได้เป็นคนที่เก่งตัวเกมกระโดดอะไรมากอะเนาะโดยในเกมที่2เนี่ย kreekcraft ก็ได้ทำการ challenge กับลิซ่านั่นก็คือเกมของ Murder Mystery 2 นั่นเองนะครับซึ่ง <laughs> ในคลิปวิดีโอเนี่ยเล่นกันนานมากกว่าคนนึงจะยิงโดนกว่าคนนึงจะอะไรกัน ซึ่งเกมที่2เนี่ยผู้ชนะนั่นก็คือ kreekcraft นั่นเองนะครับโดยที่เกมที่3เนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเขาก็ยังตกลงกันไม่ได้นะว่าเออจะไปเล่นกันเกมอะไรนะครับผมโดยตอนแรกเนี่ยเขาก็พูดถึงเกมที่มีชื่อว่า Puzzle Duel นั่นเองนะครับผมนะซึ่ง Puzzle Duel เนี่ยเขาก็ได้ส่งลิงก์มาเป็นลิงก์เกมนะแต่ว่าทาง kreek เองก็รู้สึกว่าเออไม่ได้อยากจะเล่นหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งkreek เองก็เลยได้ตกลงกับทางลิซ่านะว่าเขาก็เลือกที่จะเล่นตัวของ Shark Bite 1 นั่นเองก็คือ Shark Bite ภาคแรกก่อนที่จะมาเป็น Shark Bite ภาคปัจจุบันเนาะซึ่งทางkreek เองเขาก็ได้พูดอยู่ในคลิปนะว่าเหมือนกับว่า Shark Bite 2 ปัญหามันเยอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจริงชัดหรือแน่ชัวร์อะไรขนาดไหนนะครับนะโดยที่ในShark Bite เนี่ยทางkreek เองก็ได้เสนอไปว่าเราจะเล่นกันทั้งหมด2แมตช์นะว่าถ้าเกิดใครชนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะในราวนั้นไปนะครับผมโดยรอบแรกนะครับผมนะทางkreek เองเนี่ยก็ได้เหมือนกับว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สามารถหลบหลีกเจ้าลิซ่าเกมมิ่งเนี่ยได้จนkreek นั้นชนะในแมตช์แรกนั่นเองนะครับผมนะแต่ก่อนที่จะเข้าแมตช์แรกเนี่ยมีการเหมือนกับว่าทางลิซ่าเนี่ยเขาเป็นตัวฉลามใช่ไหมทีเนี้ยลิซ่าเนี่ยหลุดเกมแล้วลิซ่าก็พูดว่าเอ้ยทำไมเขาต้องแกล้งฉันโดยการที่ TP ฉันไปที่Shark Bite 2ล่ะนั่นละหนึ่งโดยที่อย่างที่ผมได้บอกไปนะรอบแรกkreek เองเนี่ยก็ได้ชนะเกมนี้ไปนะครับผมนะนี่เลยนี่มันจะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในแมตช์ที่2เนี่ยทางkreek เองเนี่ยก็ได้เป็นตัวของฉลามครับทุกคน นี่kreek เองก็ได้เป็นฉลามแล้วลิซ่าเกมมิ่งดันเลือกใช้เรือไททานิกเรือแบบขนาดมหึมา ซึ่งแน่นอนครับมันไวกว่าก็อาจจะใช่ แต่มันเป็นจุดสังเกตได้ง่ายไง ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นแบบ Shark Bite หรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ยครับและหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะkreek ก็ขับไอ้ขี่ตัวฉลามเนี่ยไปชนเรือจนแตกเลยนะครับ แล้วก็หาตัวลิซ่าว่าลิซ่าอยู่ไหน ได้ไม่นานครับลิซ่าก็ถูกตายใน map นั่นเอง และนั่นแหละก็คือเหมือนกับว่าตัวลิซ่าก็ถือว่าแพ้ challenge นี้ไปก็ทำให้ลิซ่านั้นต้องออกจาก community ของ Roblox นั่นเอง แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบครับ Lisa Gaming ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอเพิ่มอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับคุณผู้ชม ซึ่งคลิปวิดีโอที่ลิซ่าอัพเนี่ยมีชื่อว่า What KreekCraft Didn't Show You the Truth นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าอะไรที่ KreekCraft นั้นไม่ได้แสดงให้กับคุณและนี่คือความจริงนั่นก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยบอกว่า KreekCraft เนี่ยไม่ได้โชว์อันนี้คุณนะ นี่คือความจริงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งก็คือในคลิปวิดีโอก็คือเหมือนกับว่าเอาในสิ่งที่ว่าเขาอัดคลิปกับ KreekCraft แล้วเขาก็มาพูดอะไรอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่นี่นี่ก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยเขาเนี่ยได้ตามแล้วเขาเนี่ยได้ตามเหมือนว่าแบบเขาเรียกอะไรซุ่มตามมา <laughs> ใช้คำว่าซุ่มตามทั้งที่คุณกับเขาอะคุยกันใน Discord นะแต่บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันแอบสะกดรอยตามมานะแบบ what the heck <laughs> อะไรของมึงอย่างเงี้ยนี่ hello นี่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 ลิซ่าพิมพ์มาด้วยนะว่า you kidnap me ก็คือเหมือนกับว่ามึงอะลักพาตัวกูนะเว้ยคุณนี่มีการร้องไห้ด้วย แล้วพอkreek พิมพ์ตอบว่า no I didn't kidnap you ก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยกูไม่ได้ลักพาตัวมึงนะลิซ่ามันเขียนว่านี่คือคำพูดของคนโกหกครับ <laughs> ครับนี่แล้วก็เหมือนกับว่านี่พอมาเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหมมึงเหมือนว่าเนี่ย Angel your friend is about to terrify อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนว่าไอคนที่ชื่อ Angel เนี่ยก็คือเพื่อนไอลิซ่ามันก็แบบบลัฟนะว่าแบบเอ้ยกูมีวิดีโอหลักฐานนะเว้ยว่ามึงอะลักพาตัวเพื่อนกูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะซึ่งหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตัวไอลิซ่าเองเนี่ยก็ได้ไปทำการเอารูปนี้มาเดก็คือเป็นรูปตัวละครของกรีกนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นตัวของ prop ที่เขาวางเอาไว้นะซึ่งไอลิซ่าเนี่ยก็ได้ไปพูดว่าเขาน่ะถือปืน <laughs> Excuse me นั่นคือปืนของมึงเหรอ <laughs> อะไรของมึงอ่ะไม่เข้าใจนี่คือกล้องนายบอกปืนอะไรวะน่า <laughs> แค่นั้นไม่พอก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยเขาบอกว่านี่กรีกมีการพูดนะว่าถ้าเกิดมึงชนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ star code เลยอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตัวกรีกกับลิซ่าเขาเล่นเกมกันอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนกับโชว์อัดคลิปนะว่าตอนที่เขาเล่นด้วยกันว่าเนี่ยกูชนะนะเว้ยซึ่งเขาเอามาแต่คลิปวิดีโอที่ตัวเขาน่ะเล่นไอ้เจ้า map Tower of Hell นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ทำการไปเอา insert อีกวิดีโอนึงมาซึ่งเป็นวิดีโอที่เหมือนกับว่าเป็นใน map หนึ่งที่บอกว่าเขาจะเขียนเลยนะว่าและนี่คือสิ่งที่ kreekcraft เขาไม่อยากให้เราเห็นอะไรประมาณนั้นนะซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนี่ก็คือเหมือนกับเราประมาณว่า <laughs> เนี่ยเฮ้ยมันเป็นวิดีโอแบบ situation ขึ้นมานะว่าเหมือนกรีกก็พูดว่าเฮ้ยมึงยกมือขึ้นนะไปจากพวกเรานะไม่แล้วคือแบบเอาอะไรมาฟาดก็ไม่รู้ทำให้ตัวละครของทั้งสองคนเนี่ยล้มไปแล้วก็มีการพิมพ์ปล่อยฉันออกไปอะไรอย่างงู้นอย่างงี้เหมือนรับบทเป็นผู้ถูกกระทำนะว่าแบบเอ้ยอย่าทำกูนะอย่างงู้นอย่างงี้ซึ่งมันคือตัวละคร <laughs> มันคือตัวละครแล้วมึงเป็นอะไรกันคือแบบโอ้โหโอ้ยร้องไห้โอ้ยช่วยฉันด้วยอย่างงู้นอย่างงี้โอ้กูเห็นแล้วกูปวดขมับเหลือเกินแล้วผมกล้าพูดได้เลยว่ามันไม่เป็นความจริงแน่ๆเพราะอย่างแรกเลยคือ Roblox อะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่สามารถที่จะพิมพ์คำแบบพิมพ์คำหยาบได้หรือว่าอะไรงี้ได้แต่นี่มีอะไรบ้างอะ shut up มันมีจริงๆนะในคลิปวิดีโอเนี่ยถ้าเกิดคุณได้เข้ามาดูในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันก็มีค่อนข้างคำหยาบคายมีนิดหน่อยแล้วนี่หลังจากนี้ท้ายคลิปวิดีโอของ Lisa Gaming ก็มีการพูดนะว่าพวกคุณเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วใช่ไหมกรีกเนี่ยได้ทำการทุบตีพวกฉันเขาแย่มากเลยพวกเราเนี่ยร้องกันตลอดเวลาไม่มีได้พักเลยเขาเกือบฆ่ามามีแล้วลองคิดดูสิว่าถ้าเขาตายเนี่ย มันจะเป็นยังไงแล้วฉันล่ะ <laughs> เนี่ยดูที่หลอนสิร้องไห้ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็มีการนะ Goodbye Roblox โอ้โห <laughs> โอ้ เป็นคลิปวิดีโอที่ผมพูดตรงๆเลยนะว่าแบบอะไรวะมากๆอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ากูทำทำไม <laughs>